หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวหมอเขียว ในค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
รายการครัวหมอเขียว ให้องค์ความรู้ในเรื่องการนำอาหารไปปรุงให้เป็นยา อาหารเป็นยา อาหารเป็นหนึ่งในโลก เมนูวันนี้นะคะ เราจะมาเป็นเมนู ต้มจับฉ่ายไชยา และผองเพื่อน ดิฉัน แก้ว ดังสายฟ้า จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคกลาง และพี่น้องที่มาร่วมสาธิตค่ะแหม่ม
แหม่มใจพอเพียง จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคกลางค่ะ
ค่ะ และน้องหมูอีกท่านหนึ่งนะคะ น้องหมูแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันหมูมั่นผ่องพุทธค่ะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคกลางค่ะ
ช่วงนี้นะคะ เอ่อเราจะมาสาธิตเมนูผักไชยานะคะ ซึ่งเป็นผักที่เป็นผักที่โตเร็วนะคะ
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย แล้วก็สามารถไปทำได้หลากหลายเมนูเลยนะแหม่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เหมือนอย่างครั้งที่แล้วที่เราทำเมนูอะไรนะคะ
มีทำสาหร่ายชยารสดีมากเลยนะ เอาใบแก่ค่ะ
มาทำ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นแกงอ่อมยอดผักชยา
ผักชยา
ค่ะ ก็นี่น้องหมู
ค่ะ
นี่ค่ะ จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ รู้จักไหมคะที่บ้านปลูกไหม
ปลูกแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวเมีย
อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ก็จะมีหยักๆนะ นี่ส่วนจะเป็นตัวเมียวันนี้เมนูผักชยาเราจะเป็นพระเอกในการที่จะทำต้มจับฉ่ายและผองเพื่อน วันนี้นะคะเมนูอาหารสุขภาพสูตรหมอเขียว จะเป็นเมนูอาหารสุขภาพปรับสมดุลค่ะ เราจะมีทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นเหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะร้อนเกินเย็นเกิน และก็สภาวะตอนนี้ก็คืออากาศเป็นไงคะเย็นฉะนั้นเราจะมาปรับสมดุลในการที่จะปรุงอาหารให้เป็นยาก็คือว่าเราจะมีทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นก็คือผักนี้ค่ะที่จะนำมาทำจับฉ่ายในวันนี้นะคะ ซึ่งพระเอกอย่างที่บอกไปแล้วก็คือผักชายาซึ่งเป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะแล้วก็เรามีผักโขมซึ่งโดยทั่วไปเราจะต้มจับฉ่ายเนี่ยเราจะใช้ผักโขมจีนใช่ไหมคะ
ซึ่งมีฤทธิ์
ฤทธิ์ร้อนนะคะ
ฤทธิ์ร้อนนะคะ
แล้วก็จะแยกนะคะ นี่จะเป็น
แยกก้านและแยกใบ
แยกก้านแยกใบนะคะก็มีผักโขมจีนแล้วก็มีคะน้านะคะซึ่งเป็นฤทธิ์ร้อน
ค่ะ ค่ะ คะน้าค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกวางตุ้งค่ะ เราจะแยกก้าน ก้านจะใส่ไว้ในนี้เลยนะคะ แล้วก็ผักใบจะไว้ไว้แยก อันนี้จะเป็น
และอันนี้ล่ะคะอันนี้ก็เป็น ผักชายาเอาก้านออกเนาะเอาตรงก้านออก
อันนี้ผักชายาใช่ ค่ะ ก้านเขาจะแข็งนะคะ เราจะไม่เอา เราจะใช้แค่ใบ ตรงนี้จะไม่เอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ของเพื่อน
ของเพื่อนทั้งหลายก็จะมี
<laughs>
มะระ
ค่ะ
มะระนะคะ
มะระ
ก็เป็นฤทธิ์ร้อนแต่นี้จะเป็นร้อนดับร้อนนะคะ
ฤทธิ์ร้อนค่ะ ค่ะ
ก็มีหัวไชเท้าซึ่งเป็นฤทธิ์เย็น
ใช้เท้าค่ะ ฤทธิ์เย็นนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีแครอทค่ะเป็นฤทธิ์ร้อน
แครอทค่ะ ค่ะ
วันนี้มีเต้าหู้ให้พี่น้องได้ดูด้วยนะคะ
เต้าหู้ ค่ะ
ว่าเรามีใส่เต้าหู้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำมัน จะเป็นน้ำมันพืชวันนี้
วันนี้เป็นน้ำมัน
มันเป็นมะพร้าว
มะพร้าวจริงๆแล้วใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะแหม่มเนาะค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมกระเทียมสับ
กระเทียมสับ ค่ะ
มีน้ำตาล และที่ขาดไม่ได้ก็คือ
และน้ำตาล
ดอกเกลือ
ดอกเกลือ
เกลือ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ปกติเมนูอาหารสุขภาพเราจะใช้ดอกเกลือก็คือเป็นหลัก แต่วันนี้เป็นอาหารปรับสมดุลฉะนั้นเราจะมาปรับสมดุลให้พี่น้องและผู้ชมทางบ้านได้ทำเมนูจับฉ่ายวันนี้ก็คือผักชายาและผองเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีการทำทำอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องหมูสาธิตทำค่ะ เปิดไฟก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้ไฟกลางในการผัดนะคะ เราจะทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ ทอดเต้าหู้ เมื่อกระทะแห้งก็ใส่น้ำมันเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่หมดเลย ทอดเต้าหู้ก่อนใช่ไหมแม่
ทอดเต้าหู้ก่อนค่ะ ทอดทอดพอเหลืองเพื่อที่แบบเวลาเราต้มนานๆเนี่ยเต้าหู้เขาจะไม่เละไงคะอ่าแล้วก็ดูน่าน่ากินด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ไม่เละอ๋อค่ะน่ารับประทานค่ะ
แล้วก็จะไม่ให้ติดกระทะแล้วก็ ใช้น้ำมันเนี่ย ถ้ากระทะไม่แห้งเนี่ยพอเราใส่น้ำมันแล้วจะกระเด็นใส่เรานั่นแหละ
อืม
<laughs> ฉะนั้นต้องให้แห้งก่อนแล้วก็เอาน้ำมันใส่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อน้ำมันร้อนแล้วก็ค่อยลงเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มือเลยนะคะ
ทยอยลง
ลงทีเดียวหรือทีละชิ้นอะ
เพราะเราจะต้องใส่ไปอย่างเงี้ย อย่างนี้
ทยอยลงค่ะ
เพราะถ้าเราเทลงไปเนี่ยน้ำที่เรานั่นนะมันจะกระเด็นใส่ค่ะ เอาฝาปิดเลยค่ะ ฝาหม้อฝาหม้อปิด นี่ฝาหม้อปิด
ปิดนี่คือปิดเพื่อกันกระเด็นเนาะ
กระเด็นใส่เรานั่นแหละ ปกติอาหารสูตรหมอเขียวเราก็จะไม่ค่อยใช้น้ำมันนะคะเราก็จะใช้ในการปรับสมดุลในวันนี้ก็คือต้มจับฉ่าย
ค่ะ ค่ะ แล้วอากาศมันค่อนข้างหนาวเย็นเนาะช่วงนี้อากาศแปรปรวนเนาะ
อืม ใช่ อุ่นนานต้มนานก็จะทำให้ความร้อนในอาหารมีมากขึ้น
ค่ะ
พอภาวะอย่างเงี้ยอากาศเย็นร่างกายเราก็จะอุ่น
ค่ะ หนาวหนาวเย็นเย็นค่ะ
แล้วก็พวกน้ำมันก็จะช่วยให้เรามีไขมันปกติพวกเราจะไม่ค่อยกินน้ำมันไง
อืม ค่ะใช่
ก็จะผอมๆนะ
ใช่ใช่
ผอมๆแล้วก็จะขี้หนาวไง
ตัวนี้ก็อาหารเมนูวันนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยอุ่นสบายนะอุ่นสบาย
อืม อุ่นขึ้นสบายค่ะ ใช่ เดี๋ยวพอเหลืองเราก็กลับนะคะก็ตักขึ้นแล้วก็พักไว้เดี๋ยวเราก็จะมา ทอด
ค่ะ
ทอดมะระต่อนะคะหลังจากที่เรา ทอดเต้าหู้แล้วการที่เราทอดมะระเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ไม่ให้เขาเละด้วยไง
อื
ก็คือเหมือนกับว่าให้น้ำมันไปไปรัดตัว
มค่ะ ค่ะ
ไปรัดตัวของมะระเนี่ยค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งมะระก็จะไม่ขมมาก
อ๋อค่ะ
นะคะงั้นนี้จะเป็นเคล็ดไม่ลับ
เคล็ดไม่ลับเนาะแล้วตัวนี้ล่ะคะต้องทอดไหมไม่ต้อง
ก็เอาไปผัดเดี๋ยวเราจะมีกระเทียมใช่แต่เราจะต้องทอดพวกนี้ก่อนแล้วเราพอผัดใช่ใช่เดี๋ยวดูขั้นตอนเดี๋ยวจะได้เรียนรู้กลับไปทำให้แม่กินที่บ้านไง
ไปผัดเหมือนกัน อ๋อต้องทอดอันนี้ก่อน ค่ะ ดีค่ะตรงนี้เมนูก็สามารถพี่น้องทางบ้านก็สามารถ
ใช่
อ่านำองค์ความรู้ตรงเนี้ยเคล็ดลับดีๆเล็กๆน้อยๆนะไปปรับใช้ได้
ใช่ ค่ะ คือ อาหารสูตรหมอเขียวใครๆก็ทำได้ไงอย่างน้องเขาทำอาหารไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวมาเรียนรู้แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะเพราะว่าเราจะมีขั้นตอนนิดๆหน่อยๆที่แบบไม่ได้แบบซับซ้อนมากไงคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวก็ทำได้อ่ะพลิกดูค่ะ เปิดฝา ถ้าแรงไปก็เบานะแต่เตานี้เขาจะแรงนะ
เรา
เพราะเป็นหัวฟู่เนาะ
ค่ะ
ทอดแค่พอเหลือง ก็มีเต้าหู้แบบเหลืองก็มีนะอันนี้จะเป็นสีขาวค่ะ
ค่ะเต้าหู้เหลืองก็ใช้ได้นะ
ได้ได้
อืม
แล้วแต่ว่าพี่น้องจะมีแบบไหนนะคะที่บ้าน คือทอดพอเหลืองไม่ให้เขา เวลาเราต้มนานๆแล้วเขาจะ
เละ เละ
แตกไงอ่าอันนี้ต้มเพื่อที่จะแบบไม่ให้ ไม่ให้แตกเวลาเราปิดฝาเลยค่ะ เวลาเราต้มนานเพราะว่าต้มจับฉ่ายเนี่ยเราจะต้มต้มนาน
อืมใช้เวลานะ
แล้วก็เราต้องต้มค้างคืนด้วยนะ
อื
อ่าค้างคืนคืออย่างเราต้มวันนี้เสร็จแล้วเราก็พักค้างคืนพรุ่งนี้เช้าถึงจะรสดี
ม มาต้มใหม่มาอุ่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออเหมือนกับว่าเขาเข้าเนื้อไงแล้วต้มวันนี้พรุ่งนี้กินตอนตอนเช้าเป็นข้าวต้ม
อื ม อ๋อค่ะ
มันเข้าเนื้อแล้วก็จะเป็นพวกแกงส้มเงี้ย
เนาะ อ๋อค่ะอืม
ได้ เขาจะเข้าเนื้อแต่ถ้าเป็นพวกกะทิไม่ดีค่ะ
อืม
ก็จะเป็นต้มจับฉ่ายแกงส้มเนี่ยจะเข้าเนื้อนะคะ
ค่ะ อืม
ก็กลับไอ้ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าใช่ไหมคะเราก็ดูว่าอันไหนที่แบบยังไม่เหลืองเราก็พลิกพลิกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ แค่พอเหลืองเหลือง คงจะถูกใจหลายท่าน <laughs> เพราะว่าเมนูวันนี้จะมีของทอดด้วย <laughs> เอาละค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนแล้วเรามีภาวะร้อนเนี่ยนะก็จะยิ่งร้อนมากเพราะว่ามีทั้งน้ำมันแล้วก็เป็นของทอดเราจะไม่ทอดน้ำมันซ้ำเนาะเพราะว่ายังไงคะพอเราทอดซ้ำแล้วเป็นไง
ค่ะ อืม
ก็จะก่อมะเร็งได้
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเรามาใช้เราก็ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าอย่างหลักแพทย์วิถีธรรม อาทิตย์หนึ่งไม่เกินสี่
ประมาณสี่ช้อนนะประมาณสี่ช้อน
สี่ช้อนโต๊ะ ค่ะ ฉะนั้นถัวเฉลี่ยก็ไม่เกินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะแต่จะมากหรือน้อยก็ก็แล้วแต่สภาวะร่างกายอย่างตอนนี้อากาศหนาวเราก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
เอาเปิดเลยค่ะ กินแล้วจะอุ่นแต่ถ้าเกิด <laughs> แบบเยอะเกินอ่ะจะออกประจานให้เห็นเลยนะที่หน้าเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ก็จะมีสิวเลยแหละ
อ่าคือสิว
มีตุ่มคันๆพวกนี้ค่ะ คือร่างกายเขาจะบ่งว่ามันเกินแล้วนะถ้าเรากิเลสหนาเราก็จะกินเข้าไปก็จะยิ่งป่วยค่ะ
นี่น้ำนะ
อาน้ำออกก่อนค่ะ อย่าไปอย่าไป
ไม่ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ อ่าได้แล้วล่ะ นี่เราก็เอา
ตักขึ้นมาพักก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเราก็เอาเอ่อ มะระมาลงเลยค่ะทอด กระเด็นไปแล้วค่ะ
ลงเลยค่ะ
ลงเลยอ่า อ่าผัดเลยค่ะ เพิ่มไฟนิดนึง คลุกให้เข้ากันเพื่อให้น้ำมันได้ได้รัดตัวเขาค่ะ พี่แก้วต้มที่บ้านเนาะทางคนจีนเขาจะต้มเยอะเนาะ
ใช่ใช่ก็เป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะเวลาทำเนี่ย
ค่ะ ก็ต้มหม้อใหญ่
ยิ่ง ช่วงเทศกาลเจนะโอ้โห เมนูนี่แต่ละเมนูนี่ก็ มันๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ใส่น้ำมันกันเยอะค่ะ
ถ้า ก็คนจีนเนี่ยเขาจะอยู่ในอากาศหนาวไหมคะทีนี้พอมาเมืองเมืองไทยเขาก็ยังกินแบบนี้อยู่เนาะ
ค่ะ อ่าเมืองหนาวใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม มีอะไรเจียวต่อไหม
อ่าเดี๋ยวเราตักขึ้นก่อน
อ่ะ
ตักขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมนะ
อ่ากระเทียมกระเทียมเนาะอ่า
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลงไปผัดใหม่เจียวกระเทียมให้หอม
ค่ะอ่ะใส่เลยนะ
ต้องใส่น้ำมันเพิ่ม
เนี่ยค่ะน้ำมัน เราไม่ใส่เยอะ อ่ะ เพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราลงไปผัดใหม่ก็ได้
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต่อด้วยกันเจียวกระเทียมต่อเลย
ค่ะ อืม เจียวให้หอมแล้วก็ใส่ลงไป เพราะน้ำมันเขาอยู่ในนี้แล้วไงเดี๋ยวได้ละ เดี๋ยวจะไม่ใส่เยอะค่ะ พอหอมเนาะ
อืม เอากลับเข้าไปใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ใส่หัวไชเท้าค่ะ
ต่อไปก็ใส่ไชเท้านะคะ เสร็จแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
แครอทค่ะอืม ดูใหญ่ๆ
ผัดให้เข้ากัน
ค่ะ
ก็คือให้ให้หอมด้วยกันนั่นแหละ ผัดก็เดี๋ยวเราไปต้มแล้วก็ ต้มเราก็จะใช้เวลานานไงคะในการต้ม
อืม
จากนั้นเราก็จะใช้ก้านลงไปผัดก่อนนะคะผัดเพื่อที่จะให้ให้ก้านเนี่ยก้านก็จะมีลักษณะแข็งนะแล้วก็ต่อไปก็ค่อยใช้ใช้ใบ
อ่า อันนี้เราก็ถือว่าหั่นค่อนข้างชิ้นใหญ่เนาะเพราะว่าเราจะไปต้มค่ะ
ชิ้นใหญ่เพราะว่าต้มนานใช่ค่ะ
ต้มน้ำค่อยๆต้ม
ค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้ก้าน ก้านลงไปผัด ถ้าน้ำน้ำแห้งไปใส่น้ำนิดนึง หอมไหมคะ
หอมหอมกระเทียม
หอมกระเทียมผัดผัก
หอมกระเทียมค่ะ
อืม แม่ครัวคนใหม่
ค่ะ
เก่งแล้ว
จากนั้นอะไรต่อคะ
อ่า แล้วก็ก็จะใช้เป็นพวกผักเนาะ
ผักโขมค่ะ
ค่ะ
ไชยานี่ลงอันดับสุดท้ายได้นะคะ
ก็ได้ค่ะ
นะ
ใช้เวลาต้มก็ประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะกว่าจะแบบ
อืม กว่าจะเข้าที่เนาะอ่านี่เข้าที่
นิ่มใช่ค่ะใช่ เดี๋ยวเราผัดเสร็จเราก็จะต้มน้ำแล้วก็
ค่ะ
ใส่หม้อแล้วก็
ค่ะ
ต้มไว้ พอเดือดเราก็จะหรี่ไฟลงมานะคะเพื่อที่จะแบบ
ก็เหมือนกับว่าตุ๋นไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แหละที่บอกว่าการที่ต้มจับฉ่ายต้องใช้
ใช้เวลา
ต้มนานนะคะใช้ไฟ
ค่ะ
ใช้ไฟได้นาน
ก็เวลาเราทานจับฉ่ายมันก็จะทำให้ร่างกายเราอุ่นสบายเนาะ
ค่ะ อุ่นใช่เพราะว่า
ในภาวะเนี้ยอย่างเงี้ยอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อากาศหนาวใช่ค่ะ
นะคะแล้ว
ช่องมีทั้งน้ำมันแล้วก็เราก็ปรุงด้วยจะมีเต้าหู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
มีน้ำตาลนิดนึงค่ะ
อาจจะเป็นน้ำตาล
จริงๆน้ำตาลทรายนี่จะไม่ใส่ก็ได้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้หรือน้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ผักสลบแล้วก็ใส่ผักใบนะคะ ก็มีกวางตุ้งคะน้า
อืม
กวางตุ้งแล้วก็มีคะน้าแล้วก็ผักชายา อ่าพักก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้เขาสลบ
ลงก่อนนะ
ผักใบใส่ลงได้เลยค่ะ ผักชายาเนี่ยตอนที่แหม่มต้มอ่ะโอ้รสดีนะคะ
ค่ะรสชาติดีค่ะ
อืมรสชาติดี
เพราะว่าเขาคือผงชูรสนะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องใส่ผงชูรสตาใดๆเลยเราใส่ไชยานี่แหละแทนผงชูรสนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ทำให้อ่าอาหารเนี่ยนัวดีรสชาติกลมกล่อม
อ่าปิดก่อนเดี๋ยวพอสลบเราก็ค่อยใส่ทยอยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง ไฟกลางนะคะเมื่อกี้เราหรี่เพราะตอนที่ผัดไม่ไม่ได้นั่นเยอะ <laughs> ก็เอาข้างล่างมากบข้างบนเงี้ย
เราจะสามารถเติมน้ำอีกสักหน่อยได้ไหมคะหรือไม่ต้องเติมน้ำได้ไหม
อะไรนะคะ ได้ได้ให้เขา
สมมติเวลามันผัดแล้วมันแห้งไปนิดนึงเราอาจจะเติมน้ำนิดเดียวนิดเดียวพอเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ เติมน้ำนิดนึง ค่ะก็คือให้ผักเขาสลบ
เพราะอันนี้แค่สีค่ะ
อ่าอ่ะใส่ลงค่ะ
ค่ะ
ก็ทยอยใส่ลงไปแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็สลบลงจากกระทะใบใหญ่ก็เหลือไม่ไม่ไม่เยอะละ
ยกลงเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก็ลงหม้อค่ะ
ลงหม้อแล้วยวกแล้ว
ดูไฟนิดนึงนะคะ จะไม่แรงจนเกินไปค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูที่ที่เขาเรียกว่าในค่ายนี้ไม่ค่อยได้ทำเนาะเพราะว่ามัน
มีมีทำอยู่แต่ไม่ค่อย
อ่านานๆทำทีนะช่วงอากาศหนาวๆเนาะเขาก็จะมาต้มจับฉ่ายทานกันเนาะ
ก็ ใช่ใช่ ค่ะ แล้วก็พี่น้องที่แบบผู้ป่วยหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงสูงวัยอะนะก็ก็จะรับประทานได้ง่าย
สูงวัยค่ะ พิจารณาดูแล้วกันอ๋อค่ะอืม
ค่ะก็จะนิ่มไงคะ
อืม
ก็ต้มแค่พอสุกนะถ้าเป็นแบบอากาศธรรมดาแต่ถ้าตอนนี้เราต้มให้เปื่อยก็ได้
ค่ะ อย่างช่วงนี้เราเอ่ออาจารย์เน้นให้เราทำกสิกรรมนะคะพี่น้องทางบ้านถ้าเกิดสมมติได้มีโอกาสตัดสักกิ่งสองกิ่งเนี่ยนะคะ
อืม
กินได้เลยนะคะตลอดชีพนะ
บ้านน้องหมูปลูกไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ปลูกค่ะ
อืม
อืม
ทานตลอดเลย
มาตลอดเลยนะ
ไม่ต้องซื้อเลยไชยา
ค่ะเพราะสรรพคุณของไชยาเนี่ยมีอะไรบ้างคะน้องน้องหมู
วันนั้นลองทำไอ้สาหร่ายยัง
มีแคลเซียมเนาะมีแคลเซียมสูงเนาะ
ลองทำสาหร่ายยัง
แคลเซียมสูงค่ะ น้ำมีแคลเซียมสูงนะคะแล้วก็เขามีโปรตีน
อืม
นะการที่เราทานอาหารมังสวิรัติเนี่ยบางคนบอกว่าพวกเราเนี่ยขาดโปรตีนเพราะเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์แต่ว่าโปรตีนที่เราได้เนี่ยเราได้จากถั่วถั่วงานะแล้วก็พวกเอ่อนี่แหละค่ะตัวผักต่างๆเนี่ยก็มีมีโปรตีนนะคะแล้วก็จริงๆแล้วตัว
ค่ะ
ตัวไชยาเนี่ยนะคะก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะก็คนก็เลยนิยมทานกัน
อืม ค่ะ
นะอย่างช่วงนี้จะเห็นได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเยอะแยะเลยมีตั้งหลายโรคเนาะซึ่งมันมาจากอาหารการกินที่เราที่เรากินนี่แหละเนาะอันนี้รายการครัวหมอเขียวเราเนี่ยก็จะเป็น เมนูที่ง่ายๆที่พี่น้องสามารถนำไปทำทานเองได้ที่บ้านแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
เนี่ยเริ่มสลบแล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็เอาลงหม้อแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ อย่างปกติทั่วไปเนี่ยเมื่อก่อนยังไม่ได้แบบอยู่ครัวหมอเขียวนะเราก็จะเอากับ ซีอิ๊ว
อ่าใส่ซีอิ๊วใส่ซอสนะค่ะ
ซอส <laughs> ลงไปเลยนะคะแต่ของสูตรของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะใส่ตอนที่
กระปุกเดียวด้วยนะ
ปรุงปรุงตอนนู้นเลยค่ะตอนสุดท้ายนะคะ
ค่ะ อ๋อตอนสุดท้ายค่ะ
ค่ะ เราจะไม่ปรุงก่อนเพราะว่าการที่เราปรุงก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้ปริมาณในการปรุงเยอะ
อืม
นะคะ แต่ถ้าเราปรุงตอนที่เราจะยกแล้วน่ะ
ค่ะ
ก็ ไม่ต้องใช้ปรุงเยอะใช่ค่ะ
ทำให้รสชาติอาหารดีด้วยเนาะ
ค่ะ
จริงๆตรงเนี้ยถ้าไม่ใส่อะไรเลยก็ได้นะเพราะว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็มีความหวาน
ในตัว
เนาะมีความหวานของเขาอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วก็มีคุณค่าสารอาหารที่เป็นประโยชน์หลากหลายค่ะ
อืม
อืม
นี่เดี๋ยวเราก็ใส่หม้อ
ค่ะ
ต้ม พอเราใส่หม้อเราก็จะใส่เต้าหู้นะคะชอบไหมคะ
เต้าหู้ อ๋อ
ชอบมากค่ะ
<laughs> ผัดดู
อืม นี่ผักก็สลบละขดไปแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม พอผักสลบแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาใส่หม้อนะคะ
ค่ะ
หม้อที่เราเตรียมไว้เราก็จะใส่น้ำแล้วก็ต้มให้เดือด อืม อ่ะเดี๋ยวพี่ตักขึ้น
เอา กระบวยอะไรอืม
ค่ะ ก็ได้
หรือว่าให้หมูยกไหมคะ
ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะ
ขอกระบวยนะ
กระบวย
กระบวย
ได้ได้ เดี๋ยวขาด
อันนี้น้ำที่ได้นี่ก็ต้องเป็นน้ำเดือดก่อนใช่ไหมน้ำน้ำเดือดไหม
ค่ะน้ำที่ต้มต้มแล้วเขาจะได้สุกได้เร็วไงคะ
น้ำเดือดก่อนแล้วก็ค่อยใส่ลงไปเนาะ อ๋อ
เพราะระหว่างที่เรารอ
นี่ก็คือเลือก
ก็แล้วแต่สะดวก อ่า
แล้ว
ยก ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ยกยกกระทะออกค่ะ
ยกกระทะออก
น้องน้องหมูมายก
เดี๋ยวเอาผ้า
จิ๊บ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 ยกหน่อยจิ๊บจิ๊บช่วยยกเอาผ้ามาด้วย
เอาผ้ามาหน่อยค่ะ
อันนี้นี่ถุงปิดแก๊สก่อนไหมปิดแก๊สก่อนไหม
วางข้างล่าง วางลงค่ะ โอเคอันนี้เราก็ตั้งเห็นไหมคะ
ค่ะ
ก็ใส่ นี่ไง
อ่า อ๋อเราก็ลงนะคะลง
อ่าค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องแล้ว
เพราะว่าเรา ถ้าน้ำ ท่วมพอท่วมนะคะถ้าน้ำพอท่วม นี่เราก็ต้มไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เป็นไงคะ หน้าเป็นไง
หน้าตาดีหน้าตาดี
น่ารับประทานมากค่ะ
<laughs> สีสันสวยงามนะ
หน้าตาดีนะสี
ใช่ค่ะ
อืม
สวยค่ะ
ค่ะ
กลิ่นดีค่ะ
กลิ่นดี
กลิ่นดี
เดี๋ยวพอพอเดือดจะยิ่งหอมกว่านี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูตอนใกล้จะนะปิดไว้นี่ ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
ค่ะ ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่ค่ะ
นะคะ
ต้มจับฉ่ายผักชายาและผองเพื่อน
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ผักนิ่มได้ที่หรือยังเราจะได้ปรุงอะค่ะ นิ่มแล้ว
อ่านิ่มแล้วนะคะ
นิ่มแล้ว
ใช้ได้เนาะ เดี๋ยวปรุงนะคะเราก็จะปรุงด้วยดอกเกลือค่ะ ใส่ทีละนิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเค็มแล้วมันจะปรุงยากใส่น้ำตาลค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราก็มาชิมดูอีกทีหนึ่ง ยังไงคะสีสัน
ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ค่ะ ที่ทำหลายรอบแล้วนะที่บ้านอ่ะ รสดีมากเลยผักชายา เขาจะมีรสเหมือนผงชูรสไงคะก็คือจะมีความหวานในตัว
นัวนัวนะ
โอ้รสดีค่ะรสจะดี
รสชาติดีนัวนัวค่ะ
ตอนแรกแบบก็ยังไม่ทำนะพอพอทำแล้วโอ้ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ของเราปลูกเองไงไม่ต้องล้างเยอะ
ใช่ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่
ค่ะ
สามารถทำได้เองง่ายๆเลยนะคะอาหารสูตรหมอเขียวใครๆก็ทำได้
อืม ใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากัน เนี่ยถ้าเราทอดผักไอ้เต้าหู้เขาจะไม่เละไง แล้วก็ มะระนะคะทีนี้เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูผักชายาเราได้หลากหลายเลยเนาะ
ค่ะ
กี่เมนูแล้วคะพี่
อืมสี่ห้าเมนูแล้วนะ
อืม
ค่ะ
มันจะไม่เบื่อเนาะ
ก็พี่น้องผู้ชมทางบ้านถ้าอยู่ติดบ้านนะตอนนี้ช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะคะปลูกผักทานเองเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเมนูนี้เมนูนั้นได้เลยนะคะ เลียนแบบได้นะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะเมนูต้มจับฉ่ายไชยาและผองเพื่อนผองเพื่อนในที่นี้ก็คือสหายของเขานั่นเองนะคะว่ามีหลากหลายมีผักอะไรบ้างท่านก็สามารถที่จะไปปรับใช้ได้นะคะอาจจะมีกะหล่ำปีก็ได้นะคะ
ใส่กะหล่ำปี
ใช่ก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะปรุงด้วยดอกเกลือหรือเกลือก็ได้นะคะเป็นหลักแล้วก็อาจจะใส่น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะของครัวหมอเขียวท่านสามารถติดตามรับชมได้ในรายการครัวหมอเขียวได้ในค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ทางหมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์